ถ้าคุณได้รับโจทย์ว่าให้ขายไอติมแถวแถววัดอรุณให้ได้เยอะมากที่สุดเลย และมีคนพูดถึงมากที่สุดด้วย คุณจะทำยังไงอะคะ มีคนหนึ่งไอเดีย create มากๆเลยค่ะ เขาเอาไอติมที่หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นไอติมธรรมดาธรรมดานะ มาทำเป็นพิมพ์ลายกระเบื้องพระปรางวัดอรุณนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพให้เห็นลายชัดๆนะ และ background ก็เป็นวัดอรุณอะ แล้วก็โพสต์ลงในโลกออนไลน์ โอ้โห คุณตอนนี้กลายเป็นกระแสไปแล้วเรียบร้อย เพราะว่ามีคนพูดถึงเยอะมาก ซึ่งมันเป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ปังมากอะ่ะ คือแถวๆนั้นอะถ้าอากาศร้อนๆนะคะ แล้วนักท่องเที่ยวเยอะๆอะเพราะตอนนี้ประเทศเราก็เปิดประเทศแล้วเนาะ นักท่องเที่ยวเขาก็มาแล้วเขาก็อาจจะต้องมีการต่อแถวอะแล้วระหว่างต่อแถวไม่รู้จะทำอะไรแล้วอากาศมันก็ร้อน ถ้ามีไอติมอร่อยๆสักแท่งหนึ่งมา เราก็ซื้อแล้วใช่ไหมคะ แต่นี่มันไม่ใช่แค่ไอติมอร่อยอะมันเป็นไอติมที่เขาขายไอเดียด้วยอะค่ะ มันเหมือนกับจุดเช็คอินอะว่า เฮ้ย ถ้าเกิดมาที่เนี่ย เราต้องถ่ายรูปคู่กับไอศครีมนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดสามารถทำให้มันเกิดเป็นกระแสแบบนั้นได้ มันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่เจ๋งมากๆจริงๆอะค่ะ ตอนนี้ชื่นชมมากๆเลยนะคะ ใครที่มีไอเดียเจ๋งๆ เด็ดๆ ในการขายของ บางทีอาจจะสร้างกิมมิคอะไรเล็กๆขึ้นมาค่ะ อย่างเช่น เมนูพิเศษวันนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป ซึ่งจริงๆมีทุกวัน แต่ว่าวันนี้ฉันอยากจะให้พิเศษนะมีอะไรปะคือแค่เห็นว่าเป็นเมนูพิเศษ หรือว่าเป็นแบบ recommend แนะนำนะว่าต้องมาวันนี้ต้องทานที่ได้เลยนะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบเบ่งบานเต็มที่เลยสำหรับผลไม้ชนิดนี้ ถ้าทานช่วงก่อนหน้านี้มันอาจจะเปรี้ยวเกินไป ถ้าทานหลังจากนี้ก็หาทานไม่ได้แล้วนะ ใส่คุณค่าเข้าไปอ่ะคุณ เนี่ยการขายไอติมแถววัดอรุณน่ะ ใครจะไปคิดว่ามันสามารถทำให้คนพูดถึงได้ขนาดนี้ เยี่ยมจริงๆ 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 <laughs> เป็นกำลังใจให้กับคนที่ขายของแล้วก็มีความ create ทุกๆคนเลยนะคะ